เฮ้ยคัน สไลด์ตัว ชัวร์แปลงร่าง ใจมาก
ด้วยความยินดี
เฮ้อ เย้ สวัสดีอีกครั้ง เออ
เอาละ
บอกแผนมันได้เลย
ได้การ ฮึบ
ฮึบ
อืมอาจารย์เอ๋ ระวังข้างบน
โอ้
เฮ้ยไม่ได้รถเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสร็จฉลาด
อุ้ยตาย เราต้องรีบไปอยู่ในพวกนั้นแล้ว
ตามสบายขอบใจเพื่อน ฮุบย่า ฮึบ เป็นไง คนหล่อครับ ทาดา เฮ้ยแผนมันก็ใช้ได้นะเว้ย
ต้องให้มันได้อย่างนี้
นี่สิเจ๋ง
เจ๋งเป้ง เป็นข้อตกลง เวลาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วท่านสุภาพบุรุษ ได้เวลาออกไปลุย
ฟังดูดีจังเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ฮึบ
เฮ้
เอ๊ะ
ฮ่าโอ้โอ้ โอ้ ระเบิด
ฉันจะฆ่าแก โอ้ นิ่งๆไว้
โอ้
และแผนนี้ก็จบเร็วมากเลยเนาะ
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
แต่ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีที่สุดแล้วแต่มึงห่วยเองปะน้อง
แม่คนอย่างแกไม่กล้ามาตัวตัวกับฉันหรอกไอ้อ้วนเอ้ย
มากูไปแน่นอน
ก็มาดิครับ
คิดว่ามึงอวดเบ่งมึงเก่งมากเลย
เอาผมก่อนครับไม่ได้
กลาง หุบปาก
พี่ว่าไงผมว่างั้น
เราพร้อมที่จะเป็นกำลังให้เสมอ งั้น
พ่อ
ลูกระเบิดปากจ้า มัดเหล็กคุณธรรม
ไป
คราวนี้ไม่พลาดแน่
สวยละ
งานสบาย เป็นไงล่ะจ๊าบของแท้ หืม ฉันว่าฉันเริ่มชอบแผนนี้แล้วสิ
โอ้ยแย่
นั่นก็ดี
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนั่นแม่งโคตรเจ๋ง
ไม่มีทาง
เยี่ยมยอด
เย้
เอามาเลยหมัดเหล็กคุณธรรม เฮ้ย
โอ้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เออ
อะไรของมัน โอ้หมัดเหล็กกูไปไหน นี่เนี่ย
อ๋อ
ต้องรีบไปตั้ง sentry แล้วโอ้โห
โคตรห่วย
ไม่แกต่างหาก
อะไร
สุภาพบุรุษได้โปรดเถิด เรามีเวลาแค่เจ็ดชั่วโมงแต่สำหรับผู้ชายส่วนใหญ่แล้วมันแทบจะไม่มีเวลาเราไม่ใช่ผู้ชายส่วนใหญ่นั้น เราคือทหารรับจ้าง เรามีกำลังมากพอที่พวกเขาจะต้องการเพื่อที่จะสู้
แม่งห่วยอืมฮะ เอ๊ะแล้วพี่จะหยุดพูดทำไม หรือเปล่า เออ ดื่มมากจนหลอนปะเนี่ย ฮะ
คนอย่างเรา ล่อยวะตราบใดที่ยังไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นที่เหลือมันก็ง่ายแล้วล่ะ แล้วเราล่ะ เอาไงเอากัน โอ้ที่ย้ายที่แล้วน้อง
กลับมาสู่แนวหน้า
งั้นเอาแบบนี้ เล่นอะไรกัน
ฮึบตีลังกาเอา
ทางนี้ ลูกซอง ถ้าเอาแผนนี้ล่ะ
ขอร้อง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 
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย อ่าฮะงาง
เออ อืม เออ
ไปดันรถไอ้เสียงเคร่ง
เออ
ไปดันรถไอ้เสียงเคร่ง ไอ้เสียงเคร่งเสียงเคร่ง อืมอ่า
มาหรือยัง
อ่ะ
กองไปข้างหลังอ้ออ้ออ้อ
เยอะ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  คิวแรกประจำปี พวกนายล้มเหลวแล้วล่ะ โอ้ย
เป็นไงเราไม่ใช้กู โอ้ นี่ฉันล้มเหลวแล้วเหรอ
อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
สเกลนายจะไปไหน
ฉันจะไปเองและฉันไม่ต้องการนายด้วยฉันจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวของฉันเอง
ทำเองเนี่ยนะ
ใช่แล้วฉันกับกางเกงคู่ใจของฉัน
ฮันแน่
เอายังไม่โชว์เท่เลย มาจัดอีกสักดอก
เดี๋ยวก่อนรอมัน show off
หนูมาคนเดียวก็เสร็จพี่สิ ถ้าคิดดีแล้วแล้วก็เราจะต้องจัดให้
สมใจอยากไปเลย
กระสุนนี้จะเข้าไปที่หัวแก
รวมทั้งระเบิดด้วย
มันเริ่มแล้ว The World หรือเปล่าวะ ฮ่า เอาคืนหน่อยละ ส่วนนี้ให้นายเลย ปุ๊บเวรกรรมตามสนอง ตอบแทนพระคุณเขาหน่อยสิ ขอสักป้าบ ส่วนนายไม่พูดมาก หลายทีละ อะเจยอยากลองตัวแตกไหมล่ะ อืม อ่ะแถม เอออ้าว โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย สเกล อืม อะเดเฮ้ เห็นไหมป้าผมทำได้ป้าไม่เชื่อผมเองไงขอบคุณน้ำกระท่อมผสมกัญชาด้วยทำให้ผมหลอนได้ขนาดเนี้ยเราควรที่จะชนะทั้งนานแล้วถ้าป้าไม่เข้ามาสอด
ใช่เลย
ฉันเหรอ โอ้